เอาแล้วด้านหน้าครับอาพิสิทธิ์สุพรรณครับ แฮร์รี่ชอครับ โอ้ยอาพิสิทธิ์แฮร์รี่แฮร์รี่อาพิสิทธิ์ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ นิดเดียวเอ๊บเอ๊บ เอ๊บ เบาเบาอย่าห้าวอย่าห้าวลงไปลงไป สวัสดีครับคันคลองไฮสปีดวันอังคารที่25กุมภาพันธ์ครับ เปิดไม้แปมก็เปิดแล้วครับไกลๆนู่นนะครับ เดี๋ยวครับลมโคตรแรงครับวันนี้ครับดูเสื้อครับมือ ไปไล่แปมหนีไปแล้วครับ หนีเดียวครับหนีเดียวยังไม่มีใครตามนะครับ อภิสิทธิ์ยกขวานะครับ โอ้แฮร์รี่ไม่ยอมนะครับ แปมโดนร่วงแล้วนะครับ โอ้นี่ที่วินัยรวมนี่นะ หน้าโซน5หัวใจโซน2เอาแล้วครับปตทน้ำแพร่แล้วครับ นี่ยังอยู่กันครบนะครับแหวบเอา
มันแล้วไม่ปัดกันแล้ววะ
อะไรครับอภิสิทธิ์ครับ ลงมาพักเลยครับ โอ้ยโคตรแรง โอ้นี่ตัวลวง
Wow.
โอ้อาจารย์ตูนและสิงห์จุ้ยครับโอ้ยวันนี้ลาก อภิสิทธิ์ไปแล้วไปแล้วครับพี่คริสครับ ภูมิวันนี้หนีตายมาหนึ่งรอบแล้วนะครับ ช่วยไปหนึ่งรอบเอา โคตรแรงครับวันนี้ ทั้งแรงทั้งลมนะวันนี้ เอาเติมน้ำเติมน้ำ เอาแล้ว โอ้ย เร็วเกิน โอ้ย โอ้ยลากด้วยพี่แปมนะครับโอ้ยพี่แปมลากครับ โคตรแรงนะครับ อันนี้ลมนะครับ ดูลมดูลม โอ้ยไหว โอ้ ตอนนี้ลมโคตรแรงครับ เอาภูมิมาไงภูมิมาไง จะเข้าหรือหมด เอาหมด เดี๋ยวช่วยก่อนแปมลงมาช่วยภูมินะครับ ช่วยลากขึ้นไปนะครับ โอ้ย วันนี้มันแรงเกินนะวันนี้ เอาแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ1 กิโลครับ โอ้แค่จี้ยังจะหลุด โอ้ยโหดเกิน ลมแรงด้วยนะครับวันนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ใกล้ถึงความมันนะครับมาดูด้านหน้าดีกว่าครับนะครับลากนี่พี่จุ้ยนะครับ โอ้โหพี่จุ้ยตัวลากครับ โอ้โห ตัวลวงเราลากครับ โอ้โหพระภูมิจี้ที่พี่แบม โอ้โหดูตัวลวงพี่จุ้ย เอาแล้วครับด้านหน้าครับอาพีซีสุพรรณครับ แอลี่ชอครับ โอ้ย เฮียแล้ว อาพีซิดอาพีซิดแอลี่แอลี่อาพีซิด เอาแล้วครับเอาแล้วครับ นิดเดียวเอ๊บเอ๊บเอ๊บ เฮ้ยใครอ่ะ โอ้โหโคตรมันครับ
น่าจะมีเกือบ60แล้วกันเลย
แอลลี่กับอภิสิทธิ์ครับโอ้โห วันคู่นี้มันครับทั้งขาไปขากลับครับ ตลอดกาลโอ้โห นู่นหายเลย ไปแล้วครับเจอกันใหม่ครับวันพฤหัสครับคันคลองไฮสปีด